สวัสดีมนุษย์โลก ชาวไทยทั้งหลาย อ่ะเดี๋ยวดูไพ่ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาจนถึงที่สองกันยานะครับอ่ะ เริ่มเลยนะครับ คือวงกลมสุดๆ กราบครับ หนึ่ง ไม่เอาเป็นใจ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บายใจได้แล้วไปได้อยู่อย่างนี้ คงไม่เครียดอะไรนั้นชีวิตอ่ะ ก็เครียดอ่ะใครๆก็เครียด แต่ทุกอย่างอ่ะแค่กล้าความกลัวก็หายเชื่อผมปะล่ะ ความกลัวมันกลัวอะไรมันกลัวมันกลัวความกล้า เดี๋ยวความกลัวหายก็กล้าซะหนึ่ง อ่ะ สองไม้เท้านะครับขึ้นเป็นไม้เท้าเนี่ย เป็นไพ่ไม้เท้าเป็นคู่ อืม ไม้เท้าคือ พวกพวกประชาสัมพันธ์เลขานุการคนใกล้ชิดร่วมหุ้นร่วมอะไรใช่หมดอะสองไม้เท้า ถ้าไม้เท้าขึ้นแสดงว่าสถานการณ์คุณอ่ะอ่าขึ้นคิงเหรียญด้วย สถานการณ์คุณคุณต้องดีดอะครับเด้งรับอะเด้งใส่อะครับอยู่เฉยๆแม่งไม่มาแน่ บอกอ้าว The World The World นี่ก็เป็นไพ่ ไพ่ใหญ่นะครับดีอันดับสองสำหรับ คิงถ้วย คิงดาบ แจ็คเหรียญ โอ้โห ไพ่ของคนวันเสาร์ก็ พูดได้เลยว่าเด็ดดวงครับ เด็ดดวงมากครับ เพราะอะไรครับคิงเหรียญคิงเหรียญกับ Emperor Emperor เป็นไพ่ใหญ่อันดับหนึ่งของผู้ชาย อันนี้ไพ่ดีอันดับสองของสำรับไอ้นี่คือไพ่วาระ คุณดูภาพนะครับ ถ้าจะหน้าหม่นหมองสุดก็คงเป็นตัวนี้ครับ ไม่เห็นอีกอ่ะเลื่อนไปหน่อย ห้าถ้วยเนี่ย คาราคาซังก็คือกลางๆโดยภาพรวมโดยภาพรวม ปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณ ควีนดาบเนี่ย คือคุณจะกล้าไหมคุณจะฮึดไหมคุณจะอึดพอไหมที่คุณอยากได้เงินที่คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะเนี่ยครับ คนวันเสาร์มันบุกอยู่แล้วครับคนวันเสาร์มันชอบบุกชอบลุยอยู่ครับบูล้างผลาญ จริงๆอ่ะบูไม่ชงชางครับถ้าบูชงชางครับส่วนมากจะเป็นวันอังคารคนวันอังคารจะเป็นแบบนั้น คนวันเสาร์นี่แบบ ถึงที่สุดอ่ะ ถึงจะใส่ อ่ะนะครับดูเรื่องของการงานนะครับอาชีพการงานหกไม้เท้าก็สองไม้เท้าการงานมันได้เรื่อยๆครับเรื่อยๆดูดิช่อมะกอก อันใหญ่เนี่ยนี่คือนี่คือช่อมะกอกช่อมะกอกคือสัญลักษณ์ความสำเร็จนะครับ ให้นึกถึงตอนแข่งกีฬาเขาไปคล้องคอคนแข่งกีฬาที่มันเป็นดอกไม้เห็นปะ ที่เขาถักๆนั่นแหละครับอันนี้ก็มีช่อมะกอกเหมือนกัน แต่แม่งเล็กจิ๋วมากเห็นปะ ก็คืองานน่ะมันก็ไปได้เรื่อยๆของมันนะครับยิ่งถ้าคุณทำค้าขายนะนี่คือไพ่คนค้าขายคนไพ่เจ้าสัว ตามรากศัพท์มันนะแปลว่าโอ้ยคนคนนี้ที่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมด จับหินก็กลายเป็นเงิน จับทรายก็กลายเป็นทองอะไรประมาณนี้ครับ ผู้มีอาชีพค้าขายมีเงินหมุนเวียนเยอะนะเนี่ย แจ็คเหรียญนี่ก็หมุนเงินกันเป็นแสนเป็นล้านนะต่อเดือนอะ คิงเหรียญเนี่ยมันจะแปลว่าคุณรวย ไปไม่ได้ครับ เพราะไม่รู้ว่ารวยมันเท่าไหร่อ่ะที่เรียกว่ารวยแต่ละคนมันไม่เท่ากันอ่ะถูกครับเพราะฉะนั้นการเงินก็ไม่น่าจะ วัดได้หรอกครับว่าใครรวยกว่าใครจนกว่าเพราะแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ ไอ้ที่รวยเล้งบอกไม่รวยส่วนมากมันมันน่าจะโลภครับ <laughs> ไม่ใช่รวยหรอกแม่งโลภ เรื่องการเงินเป็นงานเขาเรียกว่าเงินมันหมุนมากกว่าเงินหมุนเวียนใช้จ่ายมันยังมีอยู่ครับ เรื่องความรัก มีมีไพ่ให้ห้าถ้วย ความรักมันได้ล้มไปแล้วสามเนี่ยนะครับ เราเหลือสอง ยืนซึมกระทืออย่างนี้เอาไงดีกับมันเนี่ยมันไม่ก็แยกแยกกันอยู่บ้างไม่ต้องเจอกันบ่อยๆก็ได้ครับเพราะว่า อะไรอ่ะ บางทีมันอยู่ด้วยกันมากๆอ่ะมันก็ ทะเลาะกันเถียงกัน นูนเนกันมากไม่ดี แต่ไพ่ที่มันเป็นไพ่สำคัญนี่คือไพ่ judgment เนี่ย ไพ่ judgment อ่ะมันคือถึงวาระที่อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดครับอืมแต่สิ่งรอบตัวของคุณน่ะ บุคคลรอบตัวของคุณน่ะเขาจะคิดยังไงคุณอะไรจากคุณน่ะ เราบอกไม่ได้สถานการณ์เป็นยังไงไม่ได้อย่าง เมื่อคืนผมเจอ ลูกค้าแม่ป่วย แม่ก็จะเก้าสิบแล้ว อืม ก็รู้ว่าแม่ป่วยแม่ล้มอะไรเงี้ยท่านแกก็เสียใจก็ปรึกษาผมผมบอกว่า ก็ต้องบำบัดกันไหมครับ คือความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาและอีกอย่างหนึ่งท่านก็อายุตั้งจะเก้าสิบไปแล้ว ไอ้การที่ท่าน เพลียอกเพลียใจหมดกำลังทุก เออพอดีผู้หญิงคนเนี้ยเขาเกิดวันเสาร์พอดีอ่ะที่ผมพูดถึงเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นคนเสาร์อ่ะเขาจะเป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วเวลานอกจากว่าถ้าเวลาเขารักใครชอบใครเกลียดใครอ่ะเขาก็จะแสดงออกชัดเจนนะครับ ก็อย่าไปยุ่งกับเขานะครับอ่าสำหรับพี่คนนี้บอกว่าพี่ มันมีวิธีการนะครับการที่จะช่วยเหลือ เอ่อ คนที่เรารักหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่างพ่อแม่ป่วยผมมี ลูกค้าคนหนึ่ง เขาทำบุญทำทานมาเยอะสร้างบารมีเขาเยอะ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะพี่แนะนำพี่นะเบิกบุญตั้งจิตเบิกบุญของพี่ช่วยเหลือแม่ ที่แม่กำลังป่วยขอให้แม่หายขอให้แม่อ่าแข็งแรงขึ้นครับเขาก็ เบิกบุญเนี่ยคุณต้องมั่นใจนะบุญคุณเยอะนะถ้าบุญคุณเยอะไม่พอนะ อาจจะป่วยก็ได้ เหมือน เหมือนคุณมีเงินอยู่หนึ่งพันน่ะ คุณช่วยเขาไปเลยเก้าพันห้าอย่างเงี้ย เหลือห้าร้อย ซื้อมาม่ามาเลยห้าร้อยทั้งหมดซื้อมาม่ามาเทียมกินได้เลยครับ เทียบให้เห็นภาพครับเพราะเพราะว่าอย่างพี่คนนั้นนะเบิกบุญพ่อแม่แม่เขาก็ เข้า ไอ ซี ยู แล้วนะแต่เขาก็หายรอดออกมาได้แต่ตัวพี่เขาก็ป่วยนะ สร้างบารมีเยอะเหมือนกันเพราะว่าผมรู้จักผมเป็นลูกค้าที่เออจะเป็นสิบสิบปีรู้เรารู้นะครับ เวรกรรมเนี่ยก็คือว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละครับมันห้ามกันไม่ได้ครับเราก็อยากถ้าพ่อแม่เราป่วยเรารักพ่อแม่เราก็เราก็อยากที่จะ ขอมาเจ็บปวดที่ผมแทนได้ไหม <laughs> ผมผมสงสารผมว่าเคยครับพี่ผมเป็นโรคหัวใจต้องผ่าตัดเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมตัวนิดเดียวผมแล้วก็อะไรอ่ะ เขาก็จะเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย ผมยังกระซิบหมอหมอ หมอจะผ่าพี่มาผ่าผมได้ไหมเนี่ยผมว่าแข็งแรงบึกบึนมากเลยพี่มามาผ่าที่ผมได้ไหมคุณพูดตลกอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ตลกหรอกครับ ก็ผมก็ต้องการให้มันตลกกันแหละตลกเวลาหมอตลกเวลาผมไม่ตลกอ่ะเป็นไปไม่ได้ใช่ครับมันเป็นไปไม่ได้ คนเรามันก็เกิดมาเกิดมาเองเจ็บเอง หรือสุขเองทุกอย่างอ่ะมันมันมันคือกรรมใครกรรมมันเอาง่ายๆเราไม่ได้ว่า เราไม่ช่วยพ่อแม่แล้วเราเป็นคนเนรคุณบางทีพ่อแม่เขาก็มีบุญมีกรรมของเขา ใครที่คิดว่าพ่อแม่ตายแล้วขึ้นสวรรค์น่ะ มันไม่ใช่ความจริงหรอกครับไม่ต้องหลอกตัวเองแล้วมันคือเรื่องจริงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพ่อแม่เขาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าเรารักเทิดทูนท่านมากก็เราก็อยากให้ท่านไปอยู่ ที่ดีๆนะผมก็บอกว่า <laughs> แล้วเขาคิดว่าเขาตั้งแต่เกิดมาจนโตมีลูกมีเต้าจนเขาไปจากโลกนี้เขาไม่เคยทำผิดเลยเขาก็ต้องเคยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะส่งบุญคุณก็ตั้งจิตให้ถูกนะครับ วันหน้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ว่าทำไมคนที่ทำบุญแล้วไม่ได้บุญทำบุญแล้วไม่แล้วติดกรรมกลับมาก็มีเออทำทานทำดีก็ไม่ค่อยเห็นผลอะไรประมาณนี้ครับ นะเดี๋ยวมีเวลาผมจะบอกอ่ะสำหรับวันเสาร์ว่ามันก็มีประมาณนี้นะครับถ้าคุณคิดการใหญ่อ่ะคุณก็ ไม่ต้องสนใจปัญหามันเพราะต้องคิดการใหญ่ทุกปัญหามันเข้ามาจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็กหมดนะครับปัญหาปัญหาเราใหญ่ เอ้ยปัญหาเราไม่ใหญ่ ปุด เป้าหมายเราใหญ่เออเป้าหมายเราใหญ่ สิ่งที่เข้ามาทดสอบเรามันก็เป็นเรื่องเล็กแค่นั้นเองครับ พูดไปตรงเลยว่าผมไม่มีเวลา ผมไม่ได้มันมีเวลามากมายที่ต้องมานั่งเสียเวลา กับบททดสอบอย่างคุณนะครับคุณตุ๊ดมากครับคุณไปเลยครับผม มีบททดสอบ สิ่งที่ผมไปมันใหญ่เกินกว่าบททดสอบอันนี้ไปข้ามไป ไปจบจบ <laughs> ไป มันยังแปลว่าความสำเร็จที่จะมาอย่างช้าเพราะว่าที่ที่ผมบอกอ่ะเนี่ยอย่าง The World เนี่ยแปลว่าความสำเร็จ สุขแบบสมดุลสุขที่ไม่ต้องรวยมากไม่ได้คือมีกินมีใช้สุขภาพแข็งแรงหรือถ้าป่วยก็มีเงินรักษาอยากทำบุญอยากทำทานก็มีไงอยากสร้างบารมีด้วยอะไรมันก็ทำได้ครับอยากเที่ยวก็ได้เที่ยวอ่ะอย่างเงี้ยนั่นนะครับก็เรียกว่าสุขแบบสมดุลไพ่มันเป็นไพ่ต่างประเทศทั้งคู่เลยนะอาจจะมีเกณฑ์คนสาวว่าถ้าเราเดินทางไปต่างประเทศอ่ะ อาจจะไปยาวนะ อืมแต่ไพ่เดินทางมีไหมไพ่นักเดินทางจริงๆอ่ะไม่มีตัวนี้มันก็เล็กเหลือเกิน สองไม้เท้าเดินทางก็ใกล้ๆระยะสั้นครับ มัน มันไม่ใช่ไพ่เดินทางตรงๆครับเพราะฉะนั้นเรื่องการงานเรื่องสุขภาพเรื่องความรักอะไรของคุณอ่ะก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าคุณรักความรักเนี่ยง่ายๆเลยครับถ้าจะอยู่กันได้นานก็ ให้รักกันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้อง ถึงจะเป็นผัวเมียกันก็เถอะ นะครับแล้วก็แบบพี่แบบเพื่อนแบบน้องถ้าคุณปฏิบัติด้วยกันอย่างเงี้ยมันมันเหมือนว่ามึงมีกฎกูก็มีกฎมึงมีข้อเสียกูก็มีข้อเสียมึงมีข้อดีกูก็มีข้อดี อ่ายอมรับกันได้ก็อยู่ด้วยกันได้ปัญหาความรักเนี่ยอย่างห้าถ้วยเนี่ยมันไม่ได้ความรักที่ย่ำแย่หรืออภัพรักอะไรหรอกอย่างที่คนคิดแต่มันเพียงแต่ว่า ไม่มี มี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 แฟน มีแฟนสักปั๊บมันก็เบื่อน่าเบื่อรำคาญไม่มีแฟนแบบแม่งก็เหงาเออเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรใครได้ครบหรอกครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ ก็ ผมว่ามันเปิดให้คุณแล้วนะจังหวะโอกาสดีๆมันเปิดให้คุณแล้วนะถ้าคุณจะเชื่องช้ายืดยาดนะเนี่ยช้างเชื่องช้าไอ้นี่เชื่องช้าดูนี่คิดหนักไอ้นี่ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวไม่เวลามันก็ผ่านไปแล้วคุณจะมานั่งเสียโอกาสนะครับโอกาสดีๆมันไม่ได้มีหากันง่ายๆบ่อยๆนะครับ โอกาสมัน เหมือนอะไรเหมือนคนหัวล้าน <laughs> คนหัวล้านที่ผมปล่อยๆครับถ้าคุณจะจับมันให้ได้คุณจับให้แน่นครับจับไม่แน่นแล้วมันหลุดครับโอกาสมันก็เหมือนกันนะครับ ก็คุณคว้าคว้านั่นกอดมันไว้ครับอย่าให้มันหนีไปเราได้ คนเรา ส่วนใหญ่อะจังหวะชีวิตถ้ามันจะดีอะ หรือจังหวะชีวิตหรือโดยธรรมชาติอะ มันจะต้องมีโอกาสครับมีโอกาสและมีจังหวะจะเรียกว่าดวงขึ้นอะไรก็ได้ครับ นั่นแหละครับมันไม่ได้มีบ่อยๆเพราะฉะนั้นมีก็รวบซะอย่าให้มันหลุดหายไปง่ายๆก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับอ่าอันนี้คือวันเสาร์นะครับวันเสาร์ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สองกันยาเสาร์สิงอ่ายี่สิบเจ็ดสิงหาสองกันยาอาจจะเกิดขึ้นตามนี้นะครับมันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนะครับ เร่งสร้างบารมีดีกว่าเรารับอะไรสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น แต่ผมมองว่าเป็นเรื่องดีนะ เออเรื่องนี้ว่าเรื่องอะไรคุณยังค้างค้างคามันครึ่งครึ่งกลาง มันจะผ่านไปได้ดีถ้ามันเกิดเหตุอะไรบางอย่างกับคุณที่มัน มันเหมือน ไม่เหมือนเดิมให้ชีวิตเปลี่ยนอะไรนั่นแหละใช่ครับ เปิดจิตรับบารมีดีได้เลยครับอ่ะนะครับขอบคุณสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ